ที่บูธนิสสันครับ ผมมาเจอคันนี้ครับ Nissan Sylphy ครับ โอ้โห รถยนต์หายาก อยู่ในบูธปกติไม่เจอ Sylphy ใน ในหลายงานแล้วอะนะครับ แต่ว่าวันนี้ เห็นนะครับในบูธนิสสันที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ต้องมาดูกันหน่อยอ่ะ คือโอเค เมืองนอกเมืองนาเขาแบบ all new กันไปเรียบร้อย minor change จน all new เรานี่ยังไม่ minor change เลย แม้ว่าจะมีการปรับรุ่นนู่นนี่นั่นเพิ่มรุ่นเทอร์โบเข้ามา ตัวนี้ยังอยู่ เอาราคากันก่อน ตอนนี้มี สี่ รุ่นด้วยกัน เริ่มต้นที่ราคา แปดแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ขยับขึ้นมาเป็นรุ่น V ซี วี ที ราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่นนี้เลย นี่คือท็อปสุดของเครื่องยนต์ ปกตินะครับ ก็คือเป็น เอส วี ซี วี ที ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าถ้าหากว่าคุณต้องการความแรงนะครับ คุณจะขยับไปเอา Sylphy Turbo นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ดี จี ไอ Turbo ราคาตัวนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คือถ้าแบบไม่ได้เน้นนะ ต้องการรถใหม่ๆ ที่แบบ ไม่ต้องไปซื้อรถมือสอง ไม่ต้องเน้นเจ้าตลาด อยากได้รถแรงๆ เอ้ยก็ไม่แน่นะ เอาตัวนี้ไปผมเชื่อว่าแคมเปญโปรโมชั่นก็น่าจะดีด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่า เจ้าตัวนี้นะครับในราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ที่ยังไม่ได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเนี่ยให้อะไรคุณมาบ้างนะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ เป็นโคมหลอดไส้อะก็ยังอาจจะดูแบบไม่ทันสมัยนะครับ แต่จริงๆก็ไปตกแต่งกันได้นะ ใครที่แบบจะเล่น Sylphy นะครับ กระจังหน้าสีดำ piano black ขอบเป็นโครเมียม ตรงกลางเป็นโลโก้นิสสันยังเป็นโลโก้แบบแบบเก่า เดี๋ยวอนาคตเนี่ยเขาจะมีโลโก้แบบใหม่ด้วยนะครับ มี daytime running light ใช่ไหม แล้วก็ ไฟตัดหมอกเป็นหลอดไส้นะครับ นี่ รุ่นนี้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าหากว่าคุณต้องการสีขาว Storm White เนี่ย คุณต้องเพิ่มอีก แปดพัน บาท ด้านท้ายนะครับ โคมไฟยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นหลอดไส้นะ ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ แต่ว่าไฟท้ายก็น่าจะมีแนวเส้น แอล อี ดี นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เป็น Full แอล อี ดี ตรงนี้มีโครมงโครเมียมให้ มีกล้องมองหลังนะครับ จริงๆอ่ะตัวรถเนี่ยเขามีสวิตช์เปิดฝาท้าย เดี๋ยวผมลองเปิดดูซิ มีมีกุญแจ ต้องใช้กุญแจไหมเนี่ย อ้าว นี่ เปิดฝาท้าย มีสวิตช์เปิดนะครับ นี่ แต่ถ้าด้านท้ายเนี่ยคุณจะต้องแบบพกกุญแจไงผมไม่มีกุญแจที่ตัวผมก็เปิดจากด้านในเอา ล้อกระทะเป็นยางอะไหล่ยางอะไหล่ให้ Bridgestone เลยนะครับนั่นฮะเป็นไง อ่าเป็น Bridgestone Ecopia แม่แรงนะครับ นี่ พื้นที่ ก็ความลึกพอประมาณครับไม่ถึงกับลึกเยอะแยะมากมายแต่ว่าความกว้างใช้ได้อยู่ เก็บสัมภาระแล้วก็ที่สำคัญนะสามารถที่จะ เปิด แล้วก็ล้วงมือ มาหยิบของตรงนี้ได้ด้วย การเก็บงานอันนี้อาจจะไม่มีอะไรมาปิดกั้นเหล็กตรงนี้นะครับ Sylphy เอส วี นะรุ่นท็อปสุดของเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร มาดูล้อแม็กกันหน่อยนะครับก็เป็นแนวสีแบบออกเทาๆนะเทาๆเงินๆนะ หน้ายางเนี่ยกว้าง หนึ่งเก้าห้า แก้มยาง หกสิบ เป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้ว แล้วก็มือจับประตูเป็นโครเมียม ตัวนี้ก็แบบออกแบบให้มันแบบเป็นเป็นเหมือนแบบมี skirt นั่นเนี่ยเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เขามีตัวสปอยเลอร์เป็นสปอยเลอร์เล็กๆ ก็เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบครับ สิบหก วาล์วนะครับนะครับปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซีนะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าอ่าที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับนี่คือในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรเบนซิน แต่ถ้าหากว่าคุณจะไปซัดตัว หนึ่งจุดหก ดี จี ไอ Turbo เนี่ย อันนี้รหัสเครื่องยนต์จะเป็น เอ็ม อาร์ หนึ่งหก นะครับ มาพร้อมกับ Turbo Intercooler แล้วก็ปริมาตรกระบอกสูบเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ซีซี นะครับ กำลังเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อย รอบนะครับ แล้วก็แรงบิดนั้นอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เป็น flat torque นะครับ ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย ไปจนถึง ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนตัวรถนะครับก็ช่วงลงช่วงล่างนะครับ ก็ด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson strut นะครับ พร้อมกับเหล็กกันโคลงแล้วก็ ส่วนทางด้านหลังนี่จะเป็น torsion beam พร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ อืม นี่แหละนี่แหละส่วนระบบเกียร์นะครับ ตัวเทอร์โบเนี่ยจะได้ Electronic ซี วี ที ที่สามารถเล่น manual ได้ หก จังหวะด้วยกัน แล้วก็จุดที่แตกต่างนะครับ ในรุ่นท็อปสุดที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเนี่ย คุณจะได้ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วด้วย แล้วก็ความจุของถังน้ำมัน ในรุ่นนั้นจะได้ความจุของถังน้ำมันมากกว่าเป็น ห้าสิบสอง ลิตร แต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่นนี้เนี่ยความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบ ลิตร อ้าวเดี๋ยวไปดูinterior ภายในกันหน่อยนะครับ เปิดซะหน่อยอึดอัดมาก ในรถไง ในรถเดี๋ยวเขาจะมีคนมาเช็ดล้างทำความสะอาดกันอยู่แล้ว Sylphy interior เป็นอย่างไรก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับ ในรุ่นนี้ตอนนี้เนี่ยเอ้ยมีหน้าจอแล้วตอนจำได้ว่าตอนเปิดตัวทีแรกเนี่ยหลายปีนะ ผมจำได้ว่า Sylphy เปิดตัวเนี่ยผมเข้าวงการสื่อยานยนต์ใหม่ๆนะ นะครับ ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่งสำหรับเชื่อมต่อกับมือถือ iPhone iPod นะครับ เสียดายนะมันเปิดให้ดูไม่ได้ มีปุ่มกดก็ง่ายๆครับ ดูแบบหน้าจอไม่ได้แบบใหญ่โตเท่าไหร่ใช่ไหมเออแล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ ใช่ไหมนี่ แล้วก็ช่องแอร์ครับงานยังคงเหมือนเดิมหน้าป่งหน้าปัดเหมือนเดิมพวงมาลัย multifunction นะฮะ ปรับระดับ สูงต่ำดึงเข้าดึงออกได้นะนะครับสี่ทิศทาง แล้วก็มีปุ่มปรับลดเสียงพวงมาลัยยังแบบเป็นทรงเดิมๆที่เราบ่นๆกันนะฮะเบรกมือ เกียร์ ซี วี ที นะฮะระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวาด้วย ผมถามว่าถ้ารถถ้ามองว่าไม่ได้แบบเน้นรถที่คันใหญ่โตมากมายนะ Sylphy มันอาจจะเป็นรถที่ไม่ได้คันใหญ่เมื่อเทียบกับ Civic แล้วก็เทียบกับ Corolla Altis แต่เบื้องต้นผมว่ามันก็เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะ interior แผงข้างประตูนี้เป็นพลาสติก การตกแต่งอย่างนี้ อันนี้เป็นบุนุ่มมาให้ บุหนังมาแล้วก็โอเคนะ อันนี้สไลด์ได้ อันนี้วางแก้วเล็กๆได้นะฮะ แล้วก็เปิดมาก็มี ยู เอส บี มาให้อีกหนึ่งตำแหน่ง โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ มีระบบควบคุมตัวรถ ป้องกันการลื่นไถล เปิดปิดได้นะครับอ่ะกระจกยังไม่เป็น Auto อัตโนมัติตัดแสงนะครับ อ่ะยังไม่มีไฟ มีแต่กระจกมาให้ มีที่เก็บแว่นให้เออดีนะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี นะ ไฟสองแผนที่เป็น แอล อี ดี เบาะก็ยังไม่ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ก็โอเคนะผมว่าถ้าเกิดคุณได้ส่วนลดดีๆนะ ถ้าจะหาเล่นนะ ก็โอเค เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้เจอปัญหาว่าเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของเกียร์มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับ Sylphy แล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดนะ เท่าที่ผมได้เคยใช้งานเคยลองขับมาเป็นรถที่ไม่กินน้ำมันสำหรับเครื่องยนต์ตัวที่ไม่ได้เป็นเทอร์โบนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้า เดี๋ยวเราค่อยไปไล่เรียงกันว่าอุปกรณ์ความปลอดภัยมีอะไรให้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพบที่โบชัวก็คือไม่ได้ไม่ได้ติดตามรถนานแล้วอ่ะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะสำหรับเจ้า Sylphy นะครับเดี๋ยวไปดูเบาะนั่งแถวหลังกันหน่อยนะฮะโอ้ผมว่า Sylphy แม้ว่าจะเป็นรถที่คันไม่ใหญ่นะโมเดลอาจจะแบบอยู่มานานแล้วแต่ว่าเป็นรถคันหนึ่งครับถ้าเทียบกับอายุตลาดที่มันอยู่อ่ะมันยังเป็นรถที่นั่งด้านหลังแล้วรู้สึกว่านั่งสบายด้วยพนักพิงหลังนะครับที่รองรับแผ่นหลังได้ดีเบาะรองนั่งที่มีพื้นที่ slope ค่อนข้างที่จะโอเคไม่ต่ำจนเกินไป แล้วก็ไม่สูงมากจนเกินไปนัก แม้ว่าพื้นที่วางขาอาจจะเป็นรองคู่แข่งในยุคสมัยนี้แล้ว แต่ว่าไม่ได้รู้สึกอึดอัดเป็นรถที่ออกแบบมาแล้ว เรารู้สึกโปร่งโล่งสบายนะครับ อืมและเนี่ยเห็นไหมก็ยังให้ที่เท้าแขนวางก้งวางแก้วนะครับ ที่สำคัญครับ แม้ว่าจะเปิดตัวมานานแล้ว แต่นี่ช่องแอร์ทางด้านหลังนะครับ แม้จะดูแบบช่องเล็กไปหน่อย <laughs> แต่ก็ยังดูทันสมัยอ่ะนะครับ มีมาให้ตั้งแต่ยุคนั้นใช่ไหมครับ อันนี้จริงๆสามารถที่จะไป adapt ใส่อย่างอื่นได้นะ จะเป็น power outlet เป็น ยู เอส บี ก็ลองดู จริงๆตัวรถมี power outlet อยู่ทางด้านหน้านะครับ คุณจะต้องเปิดสไลด์ขึ้นมาแล้วก็จะมีอยู่นะครับ เนี่ยมีที่วางขวดน้ำให้นะครับ แล้วก็หมอนรองศีรษะมีมาให้สองตำแหน่ง มือจับนะ ก็จะขาดเพียงแค่ คนขับขี่ที่ไม่มีมือจับตรงนี้มาให้ การตกแต่งตรงนี้ก็อันนี้เป็นพลาสติก อันนี้เป็นบุนุ่มมาตลอดชิ้นงานเลย นะครับ เฮ้ย ถ้าได้ส่วนลดดีๆ ราคาแบบนี้ เอาคุณคิดดูนะ แปดแสนเนี่ยสำหรับ Compact Sedan เนี่ย ถ้าไม่พูดเรื่องอายุตลาด ผมว่า Sylphy ก็น่าจะเป็นรถที่น่าใช้งานอยู่รุ่นหนึ่งเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ต้องการความแรง แต่ว่าเน้นใช้งานทั่วไปนะครับ